ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน หลวงพ่อพระครูวิเชียรศักดิ์สิทธิ์ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ลือเลื่อง รุ่งเรืองทุ่งนากว้างใหญ่ งามน้ำใจชาวตำบลพญาแมน องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ได้รับจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำบลพญาแมน เดิมเรียกบ้านแมน แต่เดิมยังไม่แบ่งการปกครองเป็นที่แน่นอน สมัยก่อนยังเป็นจังหวัดพิชัย โดยขึ้นกับมณฑลพิษณุโลก ตำแหน่งกำนันในสมัยนั้นเรียกว่าขุน เมื่อสมัยก่อนเงินค่าตอบแทนผู้ใหญ่บ้านและกำนันไม่มี จะมีให้ก็ต่อเมื่อผู้ใหญ่บ้านและกำนันเดินออกสำรวจรังวัดที่ดิน เรียกว่าเสียภาษีดอกหญ้า ใครออกสำรวจมากก็ได้มาก จนมีกรณีพิพาทกันเกิดขึ้น เพราะว่าการปกครองระหว่างจังหวัดพิชัยกับมณฑลพิษณุโลกยังไม่มีเขตการปกครองที่แน่นอน ฉะนั้นทางเจ้าเมืองทั้งสองได้มีข้อตกลงเพื่อแบ่งเขตการปกครองกัน โดยให้เจ้าพระยามณฑลพิษณุโลกนำเรือพายขึ้นทางเหนือ ส่วนเจ้าพระยาเมืองพิชัยนำเรือล่องลงทางใต้ ถ้าทั้งสองพบกันตรงไหนก็ให้ตรงนั้นเป็นเขตระหว่างมณฑลพิษณุโลกกับเมืองพิชัย แต่ข้อตกลงเกิดการคลาดเคลื่อน คือทางพิษณุโลกถือเอาหลังเที่ยงคืนเป็นเวลาเริ่มต้นวันใหม่ ส่วนทางเมืองพิชัยถือเอาเมื่อตะวันขึ้นเป็นวันใหม่ จึงทำให้เจ้าพระยามณฑลพิษณุโลกพายเรือขึ้นมาได้ไกลกว่า โดยทั้งสองพบกันที่วัดแมน ชาวบ้านจึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระยาปันแดน และเรียกชื่อตำบลว่าตำบลพญาแมนมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตำบลพญาแมน เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพิชัยไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ตามลักษณะภูมิศาสตร์จัดอยู่ในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลท่ามะเฟือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลตลุกกระเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลบ้านโคน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง และตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เนื้อที่ มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบหกจุดเก้าสาม ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า ไร่ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของตำบลพญาแมน มีสภาพเป็นที่ราบทั้งหมด ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำลำคลอง โดยมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น ทำนา ทำไร่ ปลูกถั่วเหลือง อาชีพเสริมได้แก่ ค้าขาย การจักสาน ทำขนมพื้นบ้าน เป็นต้น ตำบลพญาแมน แบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดหมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านท่ามะปราง สอง บ้านดง สาม บ้านท้ายคุ้ง สี่ บ้านพญาแมน ห้า บ้านขอม หก บ้านทุ่งป่ากระถิน และ เจ็ด บ้านพญาปันแดน มีบ้านเรือนจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังคาเรือน ประชากรชายจำนวน สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน ประชากรหญิงจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ประชากรรวมทั้งหมด หกพันยี่สิบเจ็ด คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดอยู่ทั้งสิ้นห้าแห่ง มีสถานที่ราชการดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน สอง สถานีตำรวจภูธรพญาแมน สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพญาแมน สี่ โรงเรียนทั้งหมด ห้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส หนึ่ง โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สอง โรงเรียนวัดพญาปันแดน สาม โรงเรียนบ้านท่ามะปราง สี่ โรงเรียนบ้านขอม และ ห้า โรงเรียนบ้านทุ่งป่ากระถิน ประเพณีที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ประเพณีลอยกระทง ซึ่งตำบลพญาแมนถือเป็นประเพณีที่สำคัญ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับคณะกรรมการวัดพญาปันแดน ดำเนินการจัดประเพณีดังกล่าว ณ วัดพระยาปันแดน เป็นประจำทุกปี สอง ประเพณีตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับคณะกรรมการวัดเกาะวารี หมู่ที่หนึ่งบ้านท่ามะปราง ร่วมกันจัดงานเป็นประจำทุกปี สาม ประเพณีทำบุญวันเข้าพรรษาและวันวิสาขบูชา ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับวัดบ้านดง จัดประเพณีงานบุญเข้าพรรษา พร้อมประเพณีกวนข้าวทิพย์ ซึ่งเป็นแห่งเดียวของอำเภอพิชัย ที่มีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์ สี่ ประเพณีก่อพระทรายข้าวเปลือก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน ร่วมกับหมู่ที่ห้า บ้านขอม และหมู่ที่หก บ้านทุ่งป่ากระถิน จะจัดเป็นประจำทุกปี แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของตำบลพญาแมน หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลพญาแมน จะจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้ยังจัดการแข่งขันกีฬาสำหรับผู้สูงวัย ซึ่งเรียกว่า วัยกระเตาะเกม โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเป็นปีที่สาม และกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุตำบลพญาแมน เคยได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง กิจกรรมกลุ่มแม่บ้านตำบลพญาแมน จะมีการทำขนมหม้อแกง กระยาสารท และน้ำพริกต่างๆ ที่ถือเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลพญาแมน สาม กิจกรรมกลุ่มหัตถกรรมไม้ไผ่ หมู่ที่เจ็ด บ้านพญาปันแดน เป็นกลุ่มหัตถกรรมที่ทำของใช้และเครื่องประดับที่มีชื่อเสียง ถือเป็นสินค้าโอท็อปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของตำบลพญาแมน